จะทำอะไรคะ
ไปกินข้าว
หนูจะกินข้าวกับอะไรคะ อ๋อ กินน้ำยังคะ กินแตงโมยังคะ
ขนม อาไปกินข้าวกับแม่เพชร อาไปกินข้าวกับ
ไม่ได้เดี๋ยวนั่งนี่
อา
เดี๋ยวเข้ามา
กินข้าว
เดี๋ยวน้องเพชรกินยังไง กินข้าวสิ กินด้วยได้ไหม
ไม่ได้
เอา
อันนี้มันเผ็ด
เอาเผ็ดก็ให้อาร์ตกินอาร์ตกินเผ็ดไง
เอากินขนมเผ็ด
อ่ะอันนี้เผ็ดไหม
นี่เผ็ด
เอาเผ็ดกินได้ไงน้องเพชรกินเผ็ดได้ไหม
กินได้นะอย่าไม่แก่เปียก
เอาเพชรกินด้วยได้ไหม
เผ็ดไหม อ่ะ
น้องเพชรเผ็ดไหมเนี่ย
อ่ะกินน้ำ
เผ็ดเผ็ดทำไง เผ็ดทำไง
กินน้ำยังคะ กินน้ำยังคะ
เผ็ดทำงี้ ดูดู
อ่ะกินน้ำ ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้
อ่ะปิดฝาเหรอ
ปิดปาก
กินข้าวกับแม่เหรอ
เรื่องกับแม่ แม่แอนเหรอ
กินข้าวกับแม่แอน
กินข้าวกับพ่อบอยไหม พ่อบอยไหม
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
เอาไปเอาน้ำให้อาร์ตด้วยนะ
ค่ะ เจ้าเรียน
โอ้ตู้เย็น
ขอบคุณค่ะ
นี่ขนมเพชรนะ
ครับผม ครับผม ครับผมทำไง ทำสิ อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ขนม
ขนมเหรอ
ขนมเพชรขนม
เอาแล้วของน้าล่ะ
เนี่ย
เอาขนมน้าอาร์ตอ่ะ
ไม่
ไม่มีเหรอ
เอา
ขอบคุณค่ะ แล้วน้องเพชรจะกินอะไรอ่ะ
หนูกินไข่หนูเอาขนมมา
ไหนขนมมึงไหน เอาไปเอาขนมมา เนี่ย สีเขียวๆใช่ไหมขนมอ่ะ เอาขนมมา แบ่งน้าด้วย เขียวๆอ่ะเขียวๆอันนี้ไม่เอานะไม่เอา
ไม่หนูเอา
ขนมเอาไปแบ่งน้าอาร์ตด้วย
เออเอามาแบ่งกัน นี่กี่อันอ่ะ
ไม่มีที่
วันนี้มีกี่อัน นับดูสิหนึ่ ง
ลุงวิทย์อันไหนคะอันไหนให้ลุงวิทย์คะ
หนึ่งแล้ว
สอง
สอง
ขอบคุณค่ะ
นี่เราพี่นะ
อันนี้ของโอเคค่ะนั่งนั่งนั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
เออของ
ไม่ใส่พริกกันเถอะ
ใส่พริกเหรอจะเผ็ดไหมอ่ะ
ไม่
น้องเพชรกินเผ็ดได้ไหม กินเผ็ดได้ไหมเนี่ย
น่ากิน
อันนี้กินอันนี้มันต้องใส่น้ำร้อนกินไม่ได้
อีกคนหนึ่งนอน
ฮะพอแล้ว